เต็มๆให้ทุกคนฟังทุกเพลงเพราะว่าเราซ้อมมาอย่างดีใช่ไหม อาจจะได้ยินตอน sound check ไปแล้วนะครับว่าเราซ้อมกันมาอย่างดีนะครับ เพลงต่อไปเพลงอะไรนุ้นนี่
เฮ้ยสักวันฉันจะดีพอ เพลงเนี้ยหนูขอละ
โอเค
คึกคักกันหน่อยครับผม อยากจะบอกให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนเดียวที่ใครนั้นต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากขอเธอจริงใจสุดหัวใจ ทำดีอย่างเธอที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อย เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเพ้อไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้ เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพอ เวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเเธอไม่มีใครยังไงช่วยรอกันหน่อย ฉันนั้นทำไม่ได้ แค่เธอไม่มีใครยังไงช่วยรอกันหน่อย เธอช่วยรอกันหน่อย เธอช่วยรักฉันเพิ่ม
ทุกตอน
พลังทั้งหมดที่รวบรวมมาได้ใช้ตอนท้าย
ใช่ปะเนี่ย
นะฮะทั้งเพลงเราเรื่อยๆมาพีตอนสุดท้ายนะครับตอนเพลงจบ
มันใช่ปะเนี่ย
ใช่
พี่อิด
เฮ้ย
คิดถึงอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เหลือบมองเป็นพักๆ
เฮ้ยหน้าหล่อมาแต่ไกลเลยอ่ะพี่ชายเรา
คนนี้
เฮ้ย
คือ มีไมค์อยู่สองไมค์ยืมหน่อย สามไมค์อ๋อไมค์ที่สามมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นเบอร์ที่สาม
ฉายาอิดสามไม
ว้าย
มีสามขา
ทันเรื่อง
อะไรแม่ง
เป็นไงบ้างครับผ่านไปแล้ว4เพลง happy กันไหมครับ
เขาหาว
เงียบเชียว
ข้างล่างหาวหมด
ดูน้องคนนั้นเลยค่ะหลับไปแล้ว
บ้า
น้องแบบเอ๊ะแบบสบายใจมากเลย
อันนั้นน้องเขาตีตั๋วพิเศษไงเขามาแล้วแบบ VIP อะไรเงี้ยนะคอไว้หลังขาพาดคนหน้าอะไรเงี้ย
แม่เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าวันอาทิตย์นี้จริงๆมันเป็นวันหยุดยาว4วันถูกไหมเป็นวัน
ถูกพี่
แม่น
ที่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดยาวเลย
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันคือวันที่12สิงหาคม
ใช่ค่ะ
เป็นวันแม่แห่งชาติใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ทำอะไรเพื่อแม่บ้างยังเนี่ยที่ผ่านมา
พาแม่ไปกินข้าวค่ะ
แค่นั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แม่นั่งน้ำตาไหลเลยพาแม่ไปกินข้าวแล้วแม่
เฮ้ย หนูใจ
อ๋อ นี่ก็พาแม่มาแม่เต็มที่
แหมแหมแหมหนูไม่ได้งกขนาดนั้นพี่นะ
แล้วพิธีอ๋อพิธีได้คุยกับคุณยายบ้างไหมครับช่วงวันแม่
เมื่อวานเพิ่งเจอกันครับ
อ๋อเพิ่งเจอคุณยายด้วย
ใช่ครับเพราะว่าคุณยายเพิ่งกลับลงไปเองเพราะว่ามางานศพ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าคุณน้ามาส่งว่ามีธุระเลยต้องรีบกลับ
แต่ก็คือได้เจอกันแล้วด้วย
ได้เจอกันที่งานออกแนวเพลงหน่อย
เฮ้ย
เลิศเลิศเลิศ
แต่ก็ไม่ได้ทานข้าวกันเมื่อวานแล้ว
ดีแล้ว
โอเคครับและเนื่องในวันแม่
คุณยายเลี้ยง
แห่งชาติที่ผ่านมาแล้วนะ
คุณใหญ่
คุณยายเลี้ยงน่าเกลียดที่สุดพี่ นายมีรายได้แล้วอ่ะ นายควรจะทำอะไรเพื่อยายนายบ้าง
จะออกไงคุณยายไม่ออกบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่ คือพี่ต้องเข้าใจหนูอ่ะเนี่ยเขาถึงยกย่องให้เป็นแบบว่านิสิตดีเด่นของมสวก็อย่าง
จริงเหรอ ทำไมไม่ได้ข่าวเลยอะ เราได้อะไร
มันลงข่าวไว้พี่สวูนิวเปเปอร์ มหาลัยหนูเอง
อิดต่อครับ
เอาเป็นว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วได้ทราบกันแล้วว่า
ครับ
ก็ได้ทำอะไรในวันแม่ไปแล้ววันนี้นะครับเราเลยอยากรวบรวมบรรยากาศของวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ใช่วันแม่ที่ผ่านมาหรอกแต่หมายถึงว่าด้วยความที่ความบรรยากาศความรักมันยังอบอวลอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอมอบ VTR ดีๆให้ทุกคนได้รับชมครับ
เฮ้ย
เชิญชมครับ
เออหน้าเหวอ
ที่ได้เห็นคุณยาย ลูกทำคอนเสิร์ตให้สนุกสนุกนะคะ แล้วคุณยายจะคอยดู ในคลิปของลูกทั้งทีนะคะก็เป็นคนใจดีค่ะใจดีมากๆทุกวันนะคะเวลาเข้ามาเชียงใหม่นะคะเขาก็มาบอกคุณยายทุกทีเลย มา ว่าคุณแม่ ผมรักแฟนคลับทุกคนเลยไม่มีใครรักมากรักน้อยเท่ากันหมดเลยขอฝาก น้องทีด้วย ดูแลเขาด้วยให้รักเขาด้วยเหมือนกับคุณยายที่ยายรักเขาอะค่ะยายอยากได้น้องทีประสบความสำเร็จ อยากให้เขา สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ อยากจะเห็นแฟนคลับรักเขามากๆคุณยายก็พอใจแล้วค่ะอายุ72ก็คงอยากได้แค่นี้
นี่ค่ะแม่นึกเองนะคะ จริงๆแล้ว เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะแม่นึกขอพรสิ่งประเสริฐให้คุ้มครองน้องขอให้น้องเป็นเด็กดีแล้วก็เชื่อฟัง พ่อแม่ แล้วก็ ต้องการให้น้อง มีสติมีสมาธิในการเรียนการทำงาน ในแต่ละครั้ง จริงๆแล้วแม่รู้ว่าหนูว่าเหนื่อยแต่หนูก็เป็นแบบ ทำได้ดีทุกครั้งที่คิดหนูคิดว่าไม่ดีแต่หนูก็ทำได้ดี สำเร็จทุกครั้งอย่างที่หนูคิด ก็มีห่วงนิดหน่อยเพราะห่วงเรื่องการเรียนแล้วก็ทั้งทำงานด้วยและเรียนด้วยมันเหนื่อย เห็นใจตรงนี้มากเลยค่ะก็อยากให้น้องลูกเป็น เด็กดีไม่ดื้อทั้งน้องทีและน้องนิก ทำงานร่วมกันเหมือนพี่น้องกันก็ขอให้ ตั้งใจทำงาน ให้เข้ากับ เพื่อนฝูงได้แล้วก็ทำให้เต็มที่ในการแสดงคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนะคะ
อ๋อเหรอเขามีด้วยเหรอ คือมีมาแค่นี้แหละ
สำหรับคุณแม่ก็อยากจะให้อีกลูก
ขอบใจนะ แม่เสียงแตกเนื้อหนุ่มเชียว
พอดีมันไม่มี
ใช่พอดีแม่ครอบครัวหนีไปฮ่องกงกันหมดเลย จริงก็เลยทิ้งเราไว้ทำงานอยู่คนเดียว
ทำไมคุณแม่ทิ้งสะใภ้เบอร์3ไว้ที่นี่นะคะ
ทำไมเบอร์3อ่ะ แล้วเบอร์1 เบอร์ 2
รักคุณแม่ค่ะแต่ไม่เอาพี่อีก
แล้วจะ
เอาเป็นว่าครับ
ไทยยังไงเนี่ย
คือเท่าที่ได้เห็นนะสังเกตได้อย่างหนึ่งเลย อย่างคุณยายเนี่ยก็คือจะเรียกได้ว่ารักพิธีมากเลยนะเป็นห่วง
ครับ
แล้วก็คือพูดตลอดว่าอยากจะติดตามดูคลิปที่ร้องเพลงตามที่ต่างๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ของเคสคุณแม่นุกนิกเนี่ยดูจากบรรยากาศโดยรอบแล้วเนี่ยดูจากสีหน้าที่คุณแม่นุกนิกพูดกับคลิปด้วยเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นหลังจากการที่โดนนุกนิกพาไปกินข้าว นะครับ
เสียงชงเช้งเหลือเกินเหมือนอยู่บูธเซ็นเตอร์เลย
ชงเช้งมาก แล้วคือมันมีอาการเขาเรียกว่าหน้าถอดสีอ่ะคือแบบ
พูดแบบอีหลักอีเหลือ
พาฉันมานี่ฉันต้องจ่ายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่กี้ได้ยินคำหนึ่งบอกว่านุกนิกอยากให้มันคือที่ทั้งหมดไม่ได้ยินเลยได้ยินอยู่ประโยคเดียวว่ามีสมาธิในการร้องเพลงเลยนะ
กำลัง ว่า
ได้ยินแค่ประโยคเดียว
เฮ้ยเขาบอกว่ามีสติสัมปชัญญะในการทำอะไรทุกอย่างพี่
หน้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เอาแล้วที่ไปคิดไปเองใช่ไหม
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วนะครับใน VTR ว่านะเนื่องในโอกาสวันแม่ดีๆอย่างนี้นะครับคุณแม่กับคุณยายได้พูดถึงพิธีกับน้องนุกนิกมาแล้วคราวนี้ก็เป็นคิวของพิธีกับนุกนิกอยากจะขอมอบ อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญให้กับคุณยายและคุณแม่แล้วกันอย่างคุณยายก็น่าจะได้ติดตามในคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอมอบเวทีนี้ให้สองคนนี้กับของขวัญชิ้นนี้ครับ